อย่าขยับคุณถูกจับข้อหาฆาตกรรม พวกเธอฆ่าเพื่อนในเมืองไปมากกว่า30กว่าคน โอ้คุณตำรวจ คุณคิดว่าคุณจะสู้กับผมได้เหรอฮะ ผมน่ะมีแก๊งชุดดำมาตั้งหลายคน แกอย่าพูดมากยกมาคือทั้งสามคนไม่งั้นผมจะยิงนะ ขอบอกไปก่อนเลยนะ อ่ะใช่แกอยากสู้เองก็เข้ามาเลยไอ้เปียสตาร์ทรถได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถมาแล้วรถมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อ่ะ โอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยหัวฉันจ้า เพื่อผมตายแล้วอย่างนี้จะต้องเจอปืนนี่โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ไปเออเออเออ เออแกใช่ไหมที่ทำลายเพื่อนฉันฮึอะไรนะ แกตายแน่ โอ้ยไม่ได้ผลตอนนั้นน่ะ นี่ไม่ได้ผล สงสัยเราต้องใช้ระเบิดระเบิดเหรอนี่ไงระเบิดเอาล่ะ นี่ ถึงเวลาเอาไปซะ เพื่อจะตายแน่ฉันจะต้องเดินโดนระเบิดแน่โอ้โห What the fuck? โอ้ย โอ้ย ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ
哎呦我的妈！
เฮ้ยไอ้เปียกตายแล้ว เฮ้ยเธอเอาระเบิดมาดิได้ครับ นี่นะระเบิด ขอบคุณ เฮ้ย เอาระเบิดไป กิน เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหน้าอะไรอ่ะฮะ เฮ้ยนั่นก้อนอะไรอ่ะฮะ โอ้ย
哎呦我的妈！
โอ้ลืมไปฉันมียา ฉีด ว้าวว้าว นี่ฉันทำอะไรไปฉันฉีดยาเหรอเนี่ย ว้าวนี่นะเป็นฉีดยาวัคซีน นี่ปืนนี้สินะ ว้าฉันมาแล้ว เออแก ไอ้หนวด แกบังอาจมาทำร้ายเพื่อนของฉัน ว้า เออ โอ้ยมาแล้วเธอสตาร์ทรถ
ได้แล้วครับ เออ สงสัยฉันต้องสตาร์ทรถ
สตาร์ทแล้วนะ
ปิ๊บ
รถนะครับ ย่อยเฮ้อ จะตายซะ โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมันยังไม่ตาย
What โอ้ยของฉัน
โอ้ยฉันเดินไม่ได้ออกไป
เออ เออแกตายแน่เออเออ
พ่อนี่ต้องร้อนกว่าเออเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น